มิ อัพยาปโช มิ อานิโค มิ สุขีอัตนังปริหารามิ สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ สัพเพสัตตาอัพยาปัชชาโหนตุ สัพเพสัตตาอนิคาโหนตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมูลจันตุ สัพเพสัตตาสัพพสัมปัตติโตมาวิคาชันตุ สัพเพสัตตากัมมัสสกา กัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา ยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปะกังปาตัสสะทายาทาภวิสันติ